ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวเปานะครับเรามาดูมีดเข้าครัวกันครับตัวนี้เป็นมีดหั่นแล่สับซอยได้หมดนะครับตัวนี้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับไม่ใช่เหล็กกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกขี้กากนะครับตัวนี้ดูครับเหล็ก เอส เค ห้า ผสมโครเมียมนะครับทนต่อการสึกหรอสนิมไม่เกาะไม่กินนะครับตัวนี้หนาอยู่ที่สี่มิลนะครับดูครับอ่าด้ามไม้อย่างดีทำมาจากไม้มงคลนะครับตัวนี้ปักหมุดให้นะครับสามหมุดนะครับดูครับดูงานงานโคตรดีเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับซองปอกหนังนะครับอย่างนี้หนาๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ นี่ หนาๆแบบนี้เลยตัวนี้แถมฟรีให้ไปเลยนะครับตัวนี้ นี่แบบนี้อย่างเฟี้ยวครับผม นี่ โอเคครับผมเรามาดูความคมของเขากันนะครับนี่ตัวนี้คือกระดาษนะครับมาดูครับ คือลับคมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ คมมากเหล็กอย่างดีด้วยนะครับตัวนี้นี่ ถ้าเป็นเนื้อหรืออะไรจะไปเหลือหรอครับดูแค่กระดาษนะครับตัวนี้ นี่ ดูครับ อืมโอเคมาดูใบตองกัน อย่างนี้ คือง่ายๆเลยนะครับ ดูครับดูครับ มากระดาษอีกที นี่ง่ายๆครับตัวนี้แถมปอกหนังให้ไปด้วยนะครับ ขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทครับสามร้อยเก้าสิบบาทร้อยท่านแรกนะครับผมรับปอกหนังไปเลยนะครับตัวนี้อ่าใครสนใจทักแชททัก inbox ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ